Rich Aesthetic โดย MD คุณจั๊ก วรชาติ เฟื่องวรรธนะ Managing Director Rich Aesthetic เปิดตัวแคมเปญสุดจึ้ง Patrick X Foxy ดึงพระเอกหนุ่มสุดฮอต "แพทริก นิพัธ มาประกบคู่กับมาสคอตน่ารัก น้อนฟ็อกซี่ เป็นตัวแทนความงามของการร้อยไหม พร้อมเปิดตัวร้อยไหมนำเข้าจากเกาหลี หวังผลักดันนวัตกรรมความงามที่ปลอดภัยสู่คลินิกและโรงพยาบาลทั่วประเทศ นอกจากนี้ภายในงานยังจัดดินเนอร์สุดหรู เชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ดารา และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ร่วมงานอย่างคับคั่ง เตรียมพบกับกิจกรรม น้อนฟ็อกซี่พาอร่อย และน้อนฟ็อกซี่พาสวยทั่วประเทศเร็วๆนี้
บริษัท Rich Aesthetic นะคะเป็นผู้นำเข้าด้านสินค้าความงาม มาได้ 3 ปีแล้ว แล้วก็แต่ตัวเจ้าเองเนี่ยประสบการณ์ในด้านของเกี่ยวกับ
ของการโฆษณาเหรอครับอ่า
การโฆษณาทำได้ยาก แล้วก็คิดว่าถ้าเป็นมาสคอตตัวเจ้าฟ็อกซี่เนี่ย คนเห็นแล้วอาจจะเอ้ยมันตัวอะไรสีม่วงๆอะไรเงี้ย
Foxy เขามีสโลแกนด้วยใช่ไหมคะ
น้อนฟ็อกซี่ตอนนี้เราผุดมาสามอย่างด้วยกันก็คือน้อนฟ็อกซี่พาสวย พาอร่อย แล้วก็พามูพาเที่ยวเนี่ยโปรเจกต์อื่นๆกำลังจะตามมา แต่วันนี้จะเป็น2โปรเจกต์ก่อน
เป็นอะไรบ้างคะ
ก็พาสวยก็คือพาไปแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ พาคลินิกดีๆ ที่มีคุณภาพ ไม่ใช่หมอกระเป๋าอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีน้องแพทริกซึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่าสื่อเป็นคนที่พรีเซนเตอร์ที่สื่อสารให้กับประชาชนทั่วไปว่าเป็นแบบไหน
พรีเซนเตอร์
เพราะบางครั้งเนี่ย คุณหมอก็ไม่สามารถจะเชียร์แบรนด์ได้ แล้วก็เลยเชิญคุณแพทริกเข้ามาช่วย
หัตถการนะครับคือ
ก่อนตัดสินใจ
จริงๆแล้วถ้าเอาตามความจริงเลยครับก็คือเคยทำมาก็คือแบบโบท็อกอะไรอย่างเงี้ยครับโบท็อกแล้วก็เครื่องUlthera บ้างอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่จริงๆแล้วปัญหามันก็เกิดเพราะว่าบางทีเราถ่ายละครเราไม่สามารถแบบ มุมกดได้มากอะไรเงี้ยพอมุมกดปุ๊บมันมีเหนียงมีอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรพอเรา aging มากขึ้นเงี้ยครับมันก็เขาเรียกว่าอะไรไปตาม gravity ของโลกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบเนี้ยผมก็เลยต้องใช้เวลาในการ คิดตัดสินใจอะไรเงี้ยครับ เชื่อไหมว่าเป็น10 ปีเลยอะ เป็น10 ปีเลยเพราะว่าผมเคยได้ยินเรื่องร้อยไหมมาจากเพื่อนนานมาก แล้วก็ทราบว่าเคยมีนำในเข้ามาในประเทศไทยเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วอย่างที่บอกว่าเรื่องของการเข้ามาสู่ใบหน้าอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่เราควรจะ concern มากๆครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าใช้เวลาศึกษานานนานแล้วก็แล้วเห็นเพื่อนเพื่อนเคยไปทำ อย่างอื่นเช่นฟิลเลอร์อะไรเงี้ยเข้ามาครับก็เลยตอนแรกก็มีคิดว่าทำฟิลเลอร์ดีไหมจะตามแต่บางทีมันก็ยังมีแบบความเป็นนูนๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแล้วก็อย่างตามข่าวที่ผมเห็นก็ล่าสุดก็ขอแสดงความเสียใจด้วยที่มีหลายท่านที่พลาดแล้วก็ตาบอดครับโหยคือขนลุกเอางี้ดีกว่าเพราะว่าตอน
มุมมองเปลี่ยนไปเนาะ
เปลี่ยนไปมากเพราะว่าคืออย่างแรกคือหน้ายกขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วก็มันช่วยเรื่องการเติมเต็มด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ ปัญหาที่ผมเคย concern เกี่ยวกับเรื่องของตาบอดอะไรเงี้ยก็ตัดไปได้ครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพอย่างที่ผมบอกว่าผมใช้เวลานานในการศึกษาเพราะว่าพอผมได้มารู้จักน้อง Foxy เนี่ยเขา ก็ได้ทำให้ผมรู้ว่าเขาเป็นอะไรที่ปลอดภัยเพราะว่าเขามีอย.ในเมืองไทยแล้วก็ได้รับ FDA ของอเมริกาทั้งบราซิลแล้วก็ที่ยุโรปด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมตัดไปได้เลย
ก็ ดูที่หน้าแพทริกแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นคนไข้ผมเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่ามันมีความเสี่ยงจากการทำหัตถการหลาย ๆ อย่างทางการแพทย์นะครับ อย่างที่เราเห็นกัน HA filler ที่มีอินฟลูเอนเซอร์ที่เพิ่งตาบอดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราทำความรู้จักไหมดี ๆ เนี่ยไหมเนี่ยสามารถใช้ในการเติมเต็มได้ด้วยนะครับ นอกเหนือไปจากการแค่ที่เราแค่ยกหน้าอย่างเดียวนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นเทรนด์ของที่เราเรียกว่า biostimulator คือตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพื่อทำให้ผิวหนังดีขึ้นนะครับ ไหมเนี่ยเป็นหนึ่งใน biostimulator ที่ปลอดภัยครับ โดยเฉพาะการฉีดในบริเวณแถวใต้ตานะครับร่องระหว่างคิ้วหรือว่าหน้าผาก เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไปอุดตันเส้นเลือดได้ เพราะฉะนั้นคือปลอดภัยแน่นอน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่ต้องบอกว่าเหมาะสมทั้งกับคุณหมอเพื่อที่จะลดความเสี่ยงของตัวเองนะครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้ในคนไข้ก็คือเรื่องของกายวิภาคด้านในของหลอดเลือดในแต่ละคน ซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนไข้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาในระดับที่สามารถที่จะใช้ไหมทดแทนในความเสี่ยงอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็น biostimulator หรือ HA filler ได้ นั่นคือทางเลือกที่ดีมากครับผม ส่วนใหญ่คนไข้ที่มาร้อยไหมอะครับต้องบอกว่าเขาจะมี conflict อยู่ในใจนะครับแล้วก็มีอคติเล็กๆ ในสิ่งที่เขาเคยได้ยินมา อย่างเช่น ร้อยไหมแล้วทำให้เกิดเยื่อพังผืดนะครับแต่ต้องบอกว่าคำว่าเยื่อพังผืดในทางการแพทย์เนี่ยมันมีทั้งฝั่งที่ดีและไม่ดีนะครับฝั่งที่ดีก็คือคอลลาเจนใหม่ เช่นในกระบวนการการหายของแผลนะครับแต่ถ้าคอลลาเจนเนี่ยที่เกิดใหม่มันเป็นชนิดที่หนาตัวเยอะเกินไป ซึ่งเกิดในแผลที่แยกเยอะๆเนี่ยนะครับอันนั้นคนละเรื่องกันอาจจะทำให้เกิดเรื่องของ scarring หรือว่าแผลเป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจถูกต้องนะครับแล้วอยู่กับคุณหมอที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยได้รับการรับรองอย่างถูกต้องมีงานวิจัยชัดเจน อันนี้ปลอดภัยแน่ๆนะครับอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ความรู้ที่ถูกต้องก็คือพอเราพูดถึงว่าเราอยากจะยกหน้า อยากจะยกกระชับหน้าเนี่ยปกติแล้วครับใบหน้าเรามีโครงสร้างต้อง 5 ชั้นเนี่ยครับเพราะฉะนั้นคือ คุณหมอต้องวินิจฉัยให้ออกว่าเกิดจากชั้นไหนที่มันมีความแก่ไปนะครับแล้วก็เลือกวัตถุหรือว่าส่วนตัวผมเรียกว่าอาวุธของผมนะครับให้เหมาะสมกับการสู้รบในครั้งนั้นเราไม่ได้ไปสู้รบแบบโอ้โหฆ่าฟันกันอะไรขนาดนั้นนะครับแต่สู้รบกับปัญหาคือเรื่องของ aging เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะชั้นที่2ของผิวเนี่ยที่มันเกิดการตกลงมาก็คือชั้นไขมันชั้นตื้นเนี่ยไหมเป็นตัวหนึ่งที่สามารถยกไขมันชั้นตื้นกลับขึ้นไปได้ดีที่สุดเลยครับผม
คะ
อ๋ออย่างแรกก็คือบริษัท Rich Aesthetic เนี่ยเป็นบริษัทที่ มีความมีประสบการณ์อยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานนะครับเรารู้จักกันมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทุกย่างก้าวที่เขาทำเนี่ยเราสามารถมีความเชื่อมั่นกับเขาได้ว่าเขาได้คัดผลิตภัณฑ์ที่ มีประโยชน์แล้วก็ได้ผลแล้วก็มีความปลอดภัยในระยะยาวครับให้แน่นอนเลยคือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านจาก Rich Aesthetic มาทุกตัวเนี่ยก็ได้รับการ การันตีหรือการยอมรับโดยผ่านอย.นะครับทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะครับงั้นในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยผ่านแน่นอนรวมถึงหลักการของการขายของบริษัท Aesthetic นะครับเราทำในลักษณะของพันธมิตรถ้าผมได้ยินนะครับก็คือเรามาพร้อมการ training นะครับซึ่งทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับก็เป็นการรู้จักกันแบบ long term relationship เนาะซึ่งผมคิดว่าอันนี้สำคัญมากในการปฏิบัติงานในฐานะของแพทย์ใช่ครับในระบบของ Rich Aesthetic เนี่ยเขาก็จะดูแล คุณหมอที่เป็นลูกค้าเนี่ยตั้งแต่ต้นจนถึงจบแล้วก็ถึงถ้าเกิดเรามีปัญหาเรามีเหมือน call center เนาะเป็นรายกลุ่ม
เรามี number one trainer
ที่เราสามารถ ช่วยในการ ช่วยน้องๆในการแก้ปัญหาหรือว่าบอก
ใช่เพราะจริงๆ
จ้ะ
พี่ดนัยก็ถือว่าเป็น master ในการร้อยไหมอีกคนหนึ่งนะฮะทั้งของไทยและต่างประเทศนะฮะ
เก่งมากค่ะ เชียงใหม่
แน่นอนเลยครับเพราะว่าความที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวอย่างยั่งยืนเนี่ยการมี partner ที่ดีในการให้ Product ดีๆเข้ามาแล้วก็เทคนิคในการใช้อย่างถูกต้องเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งครับปัจจุบันเนี่ยตัวไหมหรือว่าตัวไหมยกกระชับเนี่ยมีการพัฒนาไปมากนะครับอยากให้มองเป็น2ประโยชน์ที่จะได้รับอย่างแรกคือไหมเนี่ยสามารถกระตุ้นคอลลาเจนนะครับไม่ทำให้เกิดผื่นแต่ทำให้เกิดกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวเนี่ยมีความ firm ขึ้นนะครับ2สามารถปรับแต่งรูปหน้าโดยการยกกระชับเนี่ยได้นะครับสำคัญมากคือตัว Product เนี่ยจะต้องสลายไปหมดนะครับเป็น absorbable 100% นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยตอบโจทย์ในตัว Product ที่ของ Rich Aesthetic มีให้นะไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับในการทำงานของแพทย์กับบริษัทยาหรือว่าบริษัทที่ทำธุรกิจทางนี้ครับหมอเนี่ยไม่ได้เป็น partner ในลักษณะคือที่เรามี benefit อะไรกันแต่ว่าหมอมีส่วนสำคัญในการที่จะเป็นทีมที่ปรึกษาเพื่อนำความรู้ที่ถูกต้องเทคนิคที่ถูกต้องเนี่ยไปสู่หมอท่านอื่นๆนะครับอันที่2ก็คือที่อย่างเหมือนที่พี่ดนัยบอกก็คือเวลาที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับถ้าบริษัทมีคุณหมอที่ช่วยให้คำปรึกษาคุณหมอหรือว่าเคสที่มีปัญหาได้เนี่ยมันจะช่วยทำให้วงการนี้ครับปลอดภัยมากขึ้นสำหรับคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่า บางคนอาจจะทำเป็น หรือบางคนโชคร้ายไปเจอเป็นคุณหมอเถื่อนละกัน ซึ่งตอนนี้มีเยอะมากก็เกิดปัญหากันขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่พอมีปัญหาเกิดขึ้น ไม่รู้จะไปแก้ปัญหายังไง บริษัทที่มีทีม support แบบนี้ครับ คือสิ่งที่ดีมากครับ
สินค้าของบริษัท Rich ถ้าเป็นพวกฟิลเลอร์ร้อยไหมหรือ toxin เนี่ยค่ะ ก่อนการใช้ก่อนที่จะไปรักษาคนไข้เนี่ยเขาจะต้องได้รับการฝึกจากคุณหมอที่เป็น master trainer ซึ่งคุณหมอท่านเหล่านี้จะได้รับ train มาจากเมืองนอก speaker เมืองนอกก่อนแล้วถึงจะมา train หมอไทยได้ product พวกนี้ไม่ใช่ว่าซื้อกินแล้วก็อ่านฉลากแล้วทาน แต่ต้องผ่านการ training จากคนที่ เป็น Certified Trainer จริงๆ ฉะนั้นไหมของบริษัท Rich Aesthetic เนี่ยก่อนที่จะสู่ผู้บริโภคเนี่ย หมอท่านนี้ไป train ที่เกาหลี ไปรับการ train จาก Master Trainer ก่อน แล้วมาถึงเป็น Certified Trainer ในไทย แล้วถึงได้ไปอบรมหมอคนอื่นๆต่อเนี่ยค่ะ product พวกนี้เรามีปัญหาเราก็แก้ปัญหาให้อย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้นะครับก็
โอเคอ่ะพี่นายก่อนก็ได้ครับ
จริงๆผมคิดว่าเทรนด์ของวงการนี้นะครับอุตสาหกรรมเติบโตอย่างมากไม่ใช่ในแค่ของประเทศไทยแต่ระดับนานาชาติระดับโลกนะครับซึ่งเทรนด์ในอนาคตเนี่ยเราจะมีการผสมผสานการรักษามากขึ้นที่เรียกว่า multi modality เหตุผลเพราะว่าตอนนี้เราเข้าใจขบวนการของการเสื่อมสภาพหรือว่า aging ของเราอย่างละเอียดมากๆนะครับเรารู้ว่าใบหน้าเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกชั้นค่อยๆเปลี่ยนนะครับค่อยๆเปลี่ยนแบบไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นการรักษาแค่อาวุธเดียวในบาง area ไม่สามารถทำให้หน้าออกมาดูเป็นธรรมชาติได้นะครับงั้นหมอที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยหนึ่งเขาจะวินิจฉัยให้ขาดนะครับแล้วก็มีการ combine การรักษาแต่ละอย่างเข้าด้วยกันครับก็ได้ผลที่ออกมาเป็นธรรมชาติและอยู่ได้ยาวนานกว่า
สำหรับผมเองผมสะท้อนในส่วนของเรียกว่า perspective ของคนไข้แล้วกันครับ อันนี้เป็นงานวิจัยระดับโลกเลยนะครับ คือสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ยหนึ่งคือตามเทรนด์เพราะฉะนั้นคือมันจะมีกลุ่มของไอดอลนะครับ อย่างที่พวกเรารู้กันเนี่ย เพราะฉะนั้นคือปัจจุบันเนี่ยคนไข้นะครับหรือว่าผู้บริโภคก็อยากจะได้อะไรที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราเรียกว่า non invasive หรือว่า non surgical procedure คือไม่ต้องได้รับการผ่าตัดเนี่ยนะครับแล้วเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้เป็นเทรนด์แน่ๆ แต่สำคัญไปกว่านั้นคือสิ่งที่เขาอยากได้คือ natural looking นะครับคือความเป็นธรรมชาตินะครับและอย่างที่พี่นายบอกคือมันต้องประกอบด้วยอาวุธหลายอย่างครับ เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคหรือว่าคนไข้เนี่ยเขามีความรู้นะฮะ search ได้หมด เพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจมากคุณหมอต้องตามคนไข้ให้ทัน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือเขาต้องการสิ่งที่ work faster ก็คือทำงานได้ดีกว่าสมัยก่อน work better อัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีใหม่ๆ และสุดท้ายก็คือ more comfortably บางคนเนี่ยต้องการที่จะทำเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะไปเที่ยวไปออกงานหรืออะไรได้เลยเนี่ยอย่างแพทริกอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นคือกระบวนการของหัตถการทั้งหมดเนี่ยมันก็จะนำไปสู่สิ่งที่สามารถทำให้เขาสวยหล่อออกไปได้อย่างทันใจแล้วก็ปลอดภัยครับ
ธรรมชาติ
ใช่ครับ
แพทริกฝาก
ฝากสำหรับคนที่กำลังคิดอยู่ใช่ไหมครับว่า
ว่าจะตัดสินใจหรือว่าจะยังไง
ที่เคยแบบมีความคิดแบบเราแล้ว
อาจจะแบบ
อ๋อใช่ครับ
ก็แบบเออทำ
ก็จริงๆแล้วผมว่านะคนที่เขามีความคิดอยู่เนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รักตัวเองนะผมว่าเขาน่าจะใช้เวลาในการที่จะตัดสินใจทำอะไรเพื่อตัวเองมากกว่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมเข้าใจเพราะผมเคยเป็นมาอยู่เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดอยู่ก็ตอนนี้เรามีน้องน้องฟ็อกซี่แล้วน้องฟ็อกซี่เนี่ยเขาหาข้อมูลมาให้หมดแล้วว่าความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ผมว่าโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยมาทุกวันเพราะฉะนั้นอย่า waste ในการที่จะคิดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมเริ่มสวยเริ่มหล่อได้เลยครับผม